สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ในช่องพาตูลูช้างคู่ใจพลายขวัญเมืองนะคะ
เดี๋ยว
สวัสดี EP นี้ อยู่กับบ่าวตู
ลงบวกไหม
ฮะ
ดูตัวเราก็คือ ดูไว้หมดแล้วก็ เรานำมันบวก เรียนมาสิ
700 กับออเดอร์มา
แต่มันเพี้ยน
4,000 เอ๊ะก็เลยเขียนลงไป
เอาที่พันกิโลมาอุยเจ้าเจ๊
เราลองบวกแม่เลย
ดูฝุ่นตะเสือถูก น้องที่ดีอยู่
4,200ทั้งหมด
ที่ตัง
พอในตังกตะเกียบเนี่ยนะ
เอาดูไป
อ่ะ พระเอก
แล้วเอาที่วุ่นตะเสือวันนี้
จะบุคันได้4,000มันอะ เอาบุญ
ไปต้องแยก
ตะบุญสบุญมั้ง
ไปบุญสบายบุญกินอย่างไอ้
เดี๋ยวค่อยรวมเขานั่งรวมเขาในดอก
ไม่เกี่ยวกับออเดอร์ใช่ไหม เกี่ยวกับมันออเดอร์นี่ต่างหาก
ไม่เกี่ยว
เออ
ชา
โรชาแน่บอกชาบิตูลู
นี่ก็ได้อันนี้มันเตียเลย ก็มาแบบมันซื้อไปใช่ไหมอันนี้ต่างหากใช่ไหม อันนี้ต่างหาก ให้ไปบวกอันไหน
บวกรวมทั้งหมดเลย
มาสายบัวให้
วันนี้กิจกรรมของเราเอาเดินตามเอา เนาะ ชอบจริงๆเดินตามเขานี่
ลง นอนลงแล้วน่ะนอนลง
เออ
นี่
<laughs> เอาเจ็บลง ดู
เอาไหม
ดู <laughs> ดู ดู เอา มันจะได้ทำภารกิจไหมคะแม่ๆทุกท่านดูนอนลงอะไรอย่างนั้น
แบบนี้
เนาะ เอานอนลงดีๆ ดูเหมือนอ้อนนะคะดูเหมือนอ้อนนะ
นั่งเหยียดขาทำ
โอ้ เออ อุ้ย
นั่งเหยียดขาทำคือด้วย เฮ้ยยกล้อ
<laughs> ขึ้นดีๆ
เราได้ถ่ายไว้ไหน
ถ่ายคลิปแบบ
ถ่าย ทันโอ้มันไปแล้วไม่ทันแล้ว
เอ๊ะก็จะถ่ายอะไร ถ่ายคลิปพืชเลย
มันเอง
อ้าวเดี๋ยวเราไปดูด้านนู้นนะมันจะได้สว่างสว่างนะคะแม่แม่
ถ่ายสั้น
เดี๋ยวเอาหญ้ามาโยนให้ก่อนเอาหญ้ามาโยนให้กินก่อน
เปิดไฟดิ
ฮะ
เปิดไฟดิ
มันสว่างอยู่ สว่างไหมสว่างไหม
แค่นี้แหละ
อ่ะ
แค่นี้
เอาไปทั้งหมดเลยไหม
เอาไปหมดเลยแล้วใส่ทีละอัน ไล่เข้าหมดอะไรแล้วค่อยใส่ทีละอัน
อืม อะไรก่อน
พลทหารตูลูโอ้ยอย่าเพิ่งเลยโทรศัพท์ตั้งก่อน
โอ้ยดูสิ
โอ้คือ
ดูสิ ฮะ
โอ๊ย
ฮะ
อะไรก็ไม่รู้
ไม่คนดูสิ เยอะกว่า ตัวเยอะกว่าช้างอีก
เอาใส่
ชิ้นแรกจะเป็นสีอะไรนะคะเพราะว่าเราวัดขนาดพี่ตูไป แต่ว่าพี่ขวัญก็ใส่ได้พอดีอยู่
ได้ไหม
แต่ตอนวัดนี่คือวัดขนาดพี่ตู
ได้กี่เชือกได้สองหรอ
ได้สองได้สามเชือกแต่สีน้ำเงินนั้นได้ตั้ง
มันเยอะเลย
สี่ชิ้นนั่นแหละ
อ้าว
โอ้โห
โอ้โหแม่อุ้ย
โอ้อย่าบอกว่าพี่ตูนี่แน่นเปี้ยนะ หัวใหญ่ พลทหารตูลู
โอ
โอ้เท่เลยพี่ตู
้ โคตรเท่เล
เท่มากเท่มากเลย
ยค่ะ
เนี่ย โอ้หัวใหญ่
อืม นี่มานาทีแล้วค่ะ
ฮะ
นี่ค่ะ
หน้าใหญ่มาก
นี่ก็พอให้
อ้าวรอดูนะครับ ดูสีอื่นบ้างสีไหนจะหล่อ
เรียนที่ไหม
สีไหนจะเข้ากับพี่ตูมากนะแม่แม่คอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ
ไม่เอาใส่ทับเลยนะ
โอ้ ทับเลยครับ <laughs> ตูบอกอะไรของเขานี่
โอ้ หลายสีเลยแม่เอ้ย
ไอ้ยะ เอาอียะโอ้สีนี้ชัดมากเลยนี่
ตรงนี้เจ็มอยู่
ไอ้ยะ
หางมันออกเขียวๆเนาะ
เนาะสีนี้มันแจ่มเนาะ แจ่มมากเลยพี่ตูโอ้เท่เท่ชอบสีนี้บ่โชว์งวงเลย
โอ้ โอ้เท่เท่เท่เจ้าโอ้
ชอบสีน้ำเงินเหรอพี่ตู
โอ้ เหมือนอะไรนะ
โอ้ยเอาตอนนี้ควานเรา
เหมือนช้างพม่าเลย
<laughs> ตอนนี้ควานเราดูเอา เนี่ยโฟร์ก็ชอบสีนี้เลยเนี่ย
นะ
ไม่เหมือนภาชนะคนเลย
โฟร์ก็ชอบตัวนี้
โอ้แต่ มันด่าง
มันด่างผ้ามันด่าง
ผ้าเขามันด่างผ้าฝ้ายมันจะด่าง
ต้องเอามาซักก่อน
ซักกับอันนี้
บอก
ไอ้ครูจะเงาแล้ว
นี่สีมะฮ่อมมะฮ่อม
โอ้สุดตดดุเนาะ
ผู้ใดตดดุ ไอ้ยะอันนี้ก็ชอบประตูชูงวงอีกแล้วครับ
เท่ อันนี้ก็เท่
สีนี้มันเข้ากันใช่ไหมตู
แต่สีนั้นเด่นกว่าเนาะสีลายลายนี่
สีลายน้ำเงินมันเด่นกว่า
มันเด่น
เอาเหลืออีกสีเติร์ดโจ อะไรจะขนาด
อันไหนให้พ่อเสกใส่ขี่รถไปทำงาน
โน้นมันมีอีกตัวสีน้ำเงินนี่แหละก็ใส่ด้วยกัน
จะใส่ขี่รถไปทำงาน ไปเที่ยวบางแสน
กันลมใช่ไหม <laughs> นี่ไงตูกับพ่อเสกก็ใส่ด้วยกันแต่มีน้ำเงินนั่นมีพ่อเสกอยู่
เย้
เราก็รอแม่แม่สนับสนุนอีกอะเนาะทางพ่อเสก
ไม่มีตัดไว้อีกอยู่อ่ะพวกสี
นะ
เขียวแดงน้ำเงินมีเยอะแยะเลย ผ้าแต่ผ้ามันแบบอันเหลื่อมๆนั่นนะ ยังมีอีกค่ะให้ช่างตัดไว้ให้อีกอยู่
เอ๊ะ
เยอะ เยอะ ยังรอยังรอเลยคะ
โอ้ รอรอเลย่ ดู
ตูบอกว่าไม่รู้สีไหนดีเลยทีนี้มันเต็มหัวแล้วทีนี้
ได้หลายสีเลย อาลาตู ไม่รู้จะเอาสีอะไรเลย
<laughs>
หลายเกินหลายสีเกิน
เอาทีนี้
โอ้
โอ้ยลุงนี่ก็นู่น เหลือพวกแบบ ผ้าแบบเหลื่อมๆ ที่ตัดไว้อยู่นะคะ นู่นลุง สีถนนชัย
สดใส
สีนี้สดใส สีสว่างสีนี้สดใส
สีในสดใสสีฟ้านี่นะ
เท่แท้
เอ
ไอ้ยาดู
โอ้
๊ะ
action ดู action
รอเลยบาตู ต้องทำผ้าโพกหัวให้ควานได้ไหม สีเหมือนกัน
ใช่บางคนเห็นไหมคะว่าทำไมไม่ทำสีให้เหมือนควานโอ้ทำให้ควานด้วย
อืม
ผ้าเราจำกัดนะคะเราไม่ได้ซื้อแบบคิดอะไรเลยเนาะ ตอนซื้อน่ะ
เดิน
โอเค
เนาะ
เก็บได้แม่ๆเห็นความหล่อแล้วแม่ๆชอบสีไหนก็เม้นทักทายเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยววันไหนที่ได้เข้าโรงเรียนคงจะได้เห็น บ่าวตู้นะครับใส่ผ้าโพกหัวเดินเท่ๆนะคะ ติดตาม วันละสีเยอะแล้วทีนี้ไม่รู้จะใส่อันไหนได้บัดทีนี้ นู่นนี่ชอบสีนี้มาตู น่ารักมากนะครับดู
ยังไงที่เราจูจุลปัดที่นี้
ก็ได้
งานของวัด เราจ่าดอกมาแล้วจู มันมาจากด้วยแล้ว
อากาศมีอะไรเลย แผนเอ้ยลูกชิ้นเราแม่แน่แล้วแผน
แค่นั้นจูระโบ
ท่านจูมันกินแม่ลูกชิ้นนั่นเนอะ
มันก็จะมาเตะ
สีนี้ค่ะเด่นสุดเลยนี่สีน้ำเงินนี่
ก็บางจอยมาอะไรที กาบินเนี่ยนะจูเที่ยว
เอ๊ะทีแล้ว ขอบคุณทุกท่านขอบคุณทุกกำลังใจนะคะแม่ๆที่เข้ามารับชมนะคะ ติชมกันได้นะคะชอบสีไหน ถูก เขาเรียกอะไรนะเข้ากับพี่ตูมากที่สุดนะคะ ทักทายกันเข้ามาได้นะคะ สำหรับ EP นี้นะคะ ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะเจอกัน EP หน้าจ้า สวัสดีนะคะ
มาจูเลยบอตันตัว
กำลังจู โอ้จูหมาหมู
โอ้ยผักจูมา